สวัสดีครับคุณชุนครับมาพบกับ Coffee Break นะในช่วงบ่ายนะจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดนะครับคือ ในส่วนของตัว SET Index เนี่ยเป็นภาพของการแกว่งตัวแคบๆนะครับโดยวันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าฝั่งที่เป็นบวกเนี่ยมีอยู่2กลุ่มนะครับที่เรา ที่เห็นมีแรงซื้อเข้ามานะก็กลุ่มหนึ่งอันนี้ก็เป็นในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Delta Hana KC นะวันนี้เด้งขึ้นมานะครับจากในเรื่องของตัว NVIDIA นะที่มีการ ประกาศงบลงทุนในส่วนของตัว OpenAI เนี่ยอีก 100,000 ล้านดอลลาร์ นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของตัวเลข เที่ยวบินนะที่เข้ามานะจากจีนเนี่ยเข้ามาไทยมีการเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยทำให้มีแรงซื้อในส่วนของพวกกลุ่มท่องเที่ยวเข้ามาด้วยนะอย่างไรก็ตามนะครับฟังแบบนี้เอ๊ะเซ็ตมันควรจะบวกแต่ว่าต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้แรงขายในหลายๆกลุ่มเข้ามาเยอะจริงๆนะก็ส่งผลให้ตัว SET Index เนี่ย ปิดในแดนลบนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูภาพสรุปกันนะครับ SET Index นะครับลบไป 1.5 จุดนะครับปิดไป 1281นะครับมูลค่าการซื้อขายถือว่าไม่เยอะนะประมาณ 19,000 ล้านบาท เดี๋ยวเรามาดูฝั่งบวกทีนี้บอกไปแล้วนะครับอยากให้ดูฝั่งลบนะครับวันนี้ต้องบอกโอ้โหกระจายไปเยอะมากๆนะหลายกลุ่มมากๆนะครับแม้ว่าจะไม่ได้แบบลงแรงๆกันหลายตัวนะแต่ว่าก็ต้องบอกว่า ในหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมันมีแรงขายเข้ามาก็เลยทำให้เรียกว่าดัชนีเนี่ยค่อนข้างจะเป๋เลยนะครับโดยกลุ่มหลักๆนะวันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของกลุ่มฟู้ด นะครับ Energy นะครับ Property ICT นะครับปิโตรแล้วก็ Finance โอ้โหต้องบอกหลายกลุ่มจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวหุ้นที่ลงมานะฮะ ก็ CPO นะครับวันนี้ลงมา1บาทนะกับ Energy อ่อนลงนะครับปตท. Advance นะครับ CPN ไทยออยล์นี่นะฮะจากราคาน้ำมันที่ลง นะอันนี้ลงแรงเลยนะครับสผ.
นะครับพวกนี้นะฮะบางจากพวกนี้นะฮะกลุ่มน้ำมันวันนี้ลงค่อนข้างแรง นะครับแล้วก็ผสมลงเข้ามาด้วยพวกกลุ่มโรงไฟฟ้านะอย่างเช่น GPSC BGRIM พวกนี้ นะก็ยิ่งเข้ามากดดันให้กับกลุ่มEnergy นะให้เป็นตัวกดดัชนีนั่นเอง นะครับส่วน Property วันนี้ต้องบอกกระจายไปในหลายๆตัวนะอย่างเช่น Land and House แสนสิริ แสนสิริสุภาลัยพวกนี้นะครับเนื่องจากว่าต้องบอกว่านักทุนก็ ก่อนหน้านี้มันมีภาพของการเก็งกำไรเนาะตามกระแสข่าวที่เข้ามานะเรื่องตัว Air BNB นะที่กำลังรอลุ้นกันอยู่ว่าจะผ่านไม่ผ่านนะแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยมันเด้งขึ้นไปรอบแล้ว นะพอตรงนี้มันเริ่มซาซาก็เลยทำให้ มีแรงขายเข้ามานะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเห็นเข้ามาค่อนข้างหนักมือนะก็คือพวกกลุ่ม Finance นะอย่างเช่นติดล้อนะครับ ซิงเกอร์นี่นะฮะเจมาพวกนี้ นะครับแล้วก็กลุ่มอาหารจริงๆเนี่ยวันนี้เป็น CPF อ๋อแต่ไม่ติดเข้ามา CPF วันนี้ลงแรงนะ CPF เนี่ยวันนี้ลงมา ประมาณ80สตางค์นะครับก็เหตุผลก็คือในเรื่องของตัวราคา หมูไก่นะในไทยก็เวียดนามเนี่ยนะที่อ่อนตัวลงมานะครับ ส่วนฝั่งที่เป็นบวกนะอันนี้บอกไปแล้วนะก็หลักๆคือ Delta กับ AOT นะครับ มิ้นนะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ HANA KC พวกนี้ นะนอกนั้นก็เรียกว่าบวก เล็กๆน้อยๆนะไม่ได้มีนัยยะอะไรหลักๆคือ 3-4 ตัวนี้แหละนะ โอเค ทีนี้อยากให้ดูนี้อีกนิดหนึ่งนะคุณนะคือในช่วงเช้าเนี่ยเราเหมือนดูแบบเฮ้ยเซ็นเด็กเนี่ยลงนิดเดียวนี่ ลงแค่จุดกว่าๆแค่นั้นเองถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของตัวหุ้นที่ลง ตัวนี้นะ เราจะเห็นว่าตัวหุ้นที่วันนี้ติดลบเนี่ย320ตัว แต่ฝั่งที่เป็นบวกเนี่ยมี100กว่าตัวแค่นั้นเอง อันนี้ในตลาดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้สัดส่วนมันชัดเจนแล้ว ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นบวกหรือว่าลงมาน้อยๆเนี่ยจริงๆมันอาจจะเป็นภาพลวงตาหรือเปล่านะครับเพราะว่าโอ้โหเรียกว่าฝั่งลบเนี่ยมันมากกว่าฝั่งบวกเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็น ภาพของการดีดตัวเข้ามาด้วยหุ้นในกลุ่ม เรียกว่าเป็น Market Cap ใหญ่ๆก็แล้วกันอย่างเช่น Delta AOT พวกเนี้ยนะครับสองตัวนี้เนี่ยก็มีผลกับเซ็ตไป5จุดละ เนี่ยนะ เกือบ5จุด นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเลย อาจจะมองว่าเฮ้ยตัว SET Index มันไม่ได้มีอะไรแย่อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าเราไปมองเป็นหุ้นรายตัวต้องบอกว่าวันนี้น่าจะมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงอยู่นะครับอันนี้ก็ฝากเตือนนักลงทุนนะว่าอย่าไปมองเซ็ตอย่างเดียวนะจริงๆมันต้องไปดูพวกหุ้นในพอร์ตเราด้วยเนาะนะหรือว่าอย่างที่เนี่ยตัวเลขที่โชว์ให้เห็นเนี่ยนะว่าฝั่งบวกฝั่งลบมันเป็นยังไงนะเราจะได้เข้าใจ sentiment ตลาดนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูตลาดรอบบ้านวันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดีมากนะฝั่งที่ดีเนี่ยจะเป็น ไต้หวันนะฮะก็ตาม NVIDIA เนาะที่ประกาศแผนลงทุนนั่นเอง นะครับแล้วก็ เกาหลีนะฮะสิงคโปร์มาเลอินโดเวียดนามนะ ส่วนฝั่งแดงก็เยอะอยู่นะฮะอย่างเช่นฮ่องกง นะครับจีนนะลงมาเกือบ 1% เลยทั้งคู่เลย นะครับส่วนฟิลิปปินส์ 1.4% เลยทีเดียว ครับ ก็เรียกว่าวันนี้ไม่ได้มีทิศทางที่สอดคล้องกัน นะครับ ฝั่งฟิวเจอร์นะครับทรงๆนะครับไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับดาวโจนส์บวก 21 NASDAQ ฟิวเจอร์บวกมา 4 ราคาน้ำมันลงต่อนะฮะ ลบอีกประมาณ 27 เซนต์นะครับมาอยู่ที่ 62 เหรียญอันนี้น่าจะมาจากความกังวลด้านอุปทานนะหลังจากเมื่อวานนี้มีข่าวในส่วนของทางด้านอิรักนะฮะที่ เตรียมที่จะส่งออกน้ำมันเพิ่มนั่นเอง ส่วนทองคำนะครับยังคงเป็น ฝั่งขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจนนะล่าสุดก็บวกไป9เหรียญนะฮะในประเทศบวกมา600 บาท ดอลลาร์นะครับ 97.37 นะครับเงินบาท 31.85 นะครับแล้วก็บอนด์ยิว 4.13 โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันนะทางด้านกลยุทธ์ช่วงบ่ายเรามองกันยังไงนะครับ ก็ช่วงบ่ายนี้แน่นอนนะสิ่งที่เรา บอกไว้นะว่าภาวะตลาดเนี่ยดูแล้วโอ๊ยอ่อนตัวลงมาเล็กนิดหน่อย นะแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราไปหักเดลต้าหัก AOT เรียกว่าวันนี้ลงมาประมาณสัก 6-7 จุดเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เรามองว่าในส่วนของภาพที่มัน ตัว SET Index ที่มันลงมาน้อยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ เขาเรียกไม่ได้บ่งบอกในส่วนของภาวะตลาดที่แท้จริงเท่าไหร่นะเนื่องจากมันถูกบิดเบือนไปแบบตัวหุ้นเดลต้าซะเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายเนี่ยเรามองตัว Index เนี่ยน่าจะให้ภาพของการแกว่งตัวในกรอบแดนลบ นะครับเพราะว่าหุ้นส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยมันลงมาค่อนข้างเยอะนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแน่นอนแหละครับตัวแบบนี้มัน เรียกว่ามีแรงขายเข้ามานะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยปัจจัยใหม่ๆที่จะเข้ามา กระตุ้นเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะครับก็อาจจะมีเรื่องของตัวสายการบิน ของจีนที่เข้ามามากขึ้นนะหรือว่า ตัว NVIDIA อะไรพวกนี้นะแต่ว่าก็ต้องบอกมันเฉพาะเจาะจงมากนะส่วนหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีภาพของแรงซื้อเข้ามาเก็งประเด็นข่าวก่อนหน้านี้ขึ้นมาเยอะนะก็เลยทำให้มีแรงขายเข้ามานะครับในช่วงบ่าย นะครับมอง index มองอยู่ในแดนลบนะ กรอบนะครับ1275 1290นะครับส่วน top pick เนี่ยคงเป็น เฉพาะตัวมากกว่านะครับก็จะเน้นไปกลุ่มที่มีประเด็นนะอย่างเช่น AOT นะครับ Centel แล้วก็ HANA นะก็เป็นกลุ่มหุ้นที่วันนี้ดีดตัวขึ้นมาได้ AOT Centel ก็เรื่องตัวสายการบินของจีนเนาะที่เพิ่มขึ้น นะครับส่วน HANA เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวกระแส NVIDIA นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะทางฝั่งสัญญาณเทคนิคนะฮะก็ ช่วงนี้ต้องบอกว่ากระแสตัวกราฟ Index นะตัว SET Index เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยเราเตือนเรื่องของตัว overbought ไปเรียบร้อยนะครับมันก็ลงมาจริงๆเนี่ยนะฮะช่วงที่สัปดาห์ที่แล้วเราเตือนนะว่า overbought แบบนี้ให้ระมัดระวังนะการย่อตัวมีโอกาส นะครับมันก็ลงมาจริงๆนะแต่ว่าต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมองว่า มันลงมันลึกกว่าคาดนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเรามองว่าตรงบริเวณ183 1283ตรงนี้น่าจะยืนได้ แล้วก็ทำภาพเป็นลักษณะคล้ายๆกับ pullback กลับขึ้นมา แต่ผลว่าล่าสุดเนี่ยดูแล้ว น่าจะดูแล้วยืนไม่ได้ นะครับเพราะว่าหลุดแนวนั้นลงมาแล้วนะครับแล้วก็มายืนที่ประมาณ128นะครับเพราะนั้นภาพตอนนี้เนี่ยต้องเรียนนักทุนอย่างนี้นะครับว่าถ้ามีจังหวะนะตัว Index เนี่ยมีภาพของการ rebound ขึ้นไปเนี่ย นะครับแนะนำว่าให้ดูจังหวะของการลดพอร์ตลงบ้าง นะอันนี้เราต้องเน้นย้ำเลยนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ย sentiment ดูแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเหตุผลแรกก็คือ ตัวที่มันหลุดตัวนี้ลงมา หลุดเส้น10วันหลุดแนวรับสำคัญลงมานะครับอันนี้ประเด็นที่1ส่วนประเด็นที่2นะครับก็คือในเรื่องของตัว MACD ตัวนี้ นะครับตัวสีเหลืองเนี่ยตัดสีฟ้าลงมาสีฟ้าคือเส้นสัญญาณของ MACD เนี่ยนะเพราะนั้นการตัดลงมาแบบนี้แน่นอนแล้วฮะสัญญาณขายของตัว MACD มันเกิดขึ้น นะครับเพราะนั้นเราต้องเตือนนะฮะว่าตรงจุดนี้นะครับมีจังหวะเด้งขึ้นไปนักทุนดูจังหวะลดพอร์ตลงบ้างนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับก็ เมื่อลดพอร์ตไปแล้วเนี่ยก็อาจจะไปดูช่องของการเข้าซื้อ ช่วงย่อตัวอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งเบื้องต้นนะครับเรามองสมมุติว่าหลุดแนวนี้นะฮะ สมมติหลุดตรงนี้ออกมาจริงๆไม่ต้องสมมุติหรอกวันนี้มันก็หลุดแล้ว นะครับก็เรามองไปโซนแนวนี้ นะครับประมาณ1270นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะตัว SET Index นะครับพยายามลดพอร์ตลงบ้างนะฮะสัญญาณลบเนี่ยมันเกิดมา2อย่างแล้วนะ MACD ตัดสัญญาณลงมานะแล้วก็หลุดแนวรับ ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวหุ้นแนะนำเทคนิคนะในช่วงบ่าย ก็ตัวแรกเลือกเป็นตัว AOT นะฮะ AOT เนี่ยให้ภาพของการกลับตัวนะฮะ Cup and Handle จริงๆมองเป็น Inward Head and Shoulder ยังได้เลย นะครับแล้วแต่มองนะฮะ มองแบบนี้ก็ได้ มองยาวหน่อยก็เป็น Inward Head and Shoulder นะครับ ถ้ามองแค่โซนนี้ก็จะเป็น Cup and Handle นะครับซึ่งล่าสุดราคาหุ้นก็ถึงแม้จะมีการย่อลงนะแต่ว่าก็ยังยืนปิดเหนือเส้น10วัน50วันได้ นะครับ indicator ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ MACD RSI ขึ้นหมด ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับหรือว่าจะมารอจังหวะ ซื้อสะสมนะครับเพื่อรอ Golden Week นะครับในอีกประมาณช่วงสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับ ก็แนวรับ 3875 นะครับแนวต้าน 41 สลึงนะฮะการรอที่3ตัวที่2นะเป็นตัว AS นะฮะตัวนี้ทำเกี่ยวกับเกมนะฮะเกมออนไลน์นะครับ ก็ตัวนี้เราไม่ได้ cover นะครับก็คงแนะนำเป็น ภาพการเล่นตามสัญญาณเทคนิคมากกว่านะครับ อันนี้ภาพรวมนะเป็นการกลับตัวนะแบบ Cup and Handle นะครับซึ่งล่าสุดราคาหุ้นเนี่ยทำได้ก็นั่นดี นะครับคือเด้งขึ้นมานะปิดตรงบริเวณเส้น200วันนะอันนี้เกิดเป็นสัญญาณบวก นะครับในขณะที่ indicator ก็ยังฟื้นตัวได้อยู่ นะครับแนะนำเก็งกำไรนะสำหรับตัว AS นะฮะตอนนี้เราไม่ได้ cover นะอย่างที่เรียนไป นะครับ แนวรับ3บาทนะครับแนวต้าน3บาท22นะเรา 2.92 โอเคเรามาดูในส่วนของข่าวอื่นนะครับตัวแรกนะอันนี้รายงานไปเรียบร้อยแล้วนะในเรื่องของตัว เที่ยวบินจีนนะที่มาไทยนะเร่งตัวขึ้น 9% week on week นะครับเราก็มองเป็นบวกต่อพวกของกลุ่มท่องเที่ยว นะครับ AOT เอราวัณเซ็นเทล นะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะอันนี้เป็นข่าวลบนะ คือยอดผลิตรถยนต์ เดือนสิงหาเนี่ย เพิ่มขึ้นนะจริงๆ month on month เนี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อย นะแต่ถ้าเทียบ year on year นี่โอ้โห drop ลงเยอะลบไป 6% นะยอดขายในประเทศนะลบลงนะลดลงไป 3% year on year นะส่วนส่งออกอันนี้ก็ลบลงนะ ลบทั้ง year on year ทั้ง month on month เลย นะครับเพราะนั้นภาพรวมของกลุ่ม ยานยนต์ยังดูแล้วไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่นะเรายังคงให้น้ำหนักเป็นลักษณะ neutral อยู่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูที่ คำถามกันนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อมตะนะครับ อมตะให้ดูแนวรับบริเวณเส้น50วันแล้วกันนะครับ 16.3 นะครับประมาณนี้เนาะ กราฟ sideway ควรใช้ Sto RSI หรือ MACD นะครับคือ อย่างนี้ดีกว่านะฮะ คือในส่วนของ indicator เนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่3ตัวเนาะที่ นักลงทุนนิยมใช้กัน นะครับก็จะมี MACD มี RSI นะครับแล้วก็ Sto ซึ่ง Sto ตัวนี้มันแบ่งออกมา เป็น3อย่างเนาะ มี Fast นะฮะ มี Slow นะครับแล้วก็มี Modify นะครับอันนี้มันแล้วแต่ใครใช้อะไรนะครับเพียงแต่ว่า เอางี้ดีกว่าผมพูดเป็นคอนเซ็ปต์ให้ฟังดีกว่านะครับคือ MACD เนี่ยนะครับมันมาจากเส้น EMA นะฮะ นะครับ12ลบด้วย EMA 26นะครับ ส่วน RSI เนี่ยมันเป็น เขาเรียกอะไรเป็นการใช้ตัว average gain average loss นะที่เข้า มาในการคำนวณนะซึ่งจะใช้ timing ประมาณ14วัน ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ส่วน Sto เนี่ยนะ Sto หลักๆเนี่ยมันจะอยู่ มันแล้วแต่คนใช้นะ fast เนี่ยเท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็จะมี5ก็มี5 3 3อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วน slow เนี่ยจะเป็นประมาณ9นะแล้วแต่ ส่วน slow ประมาณ9ประมาณนี้ไอ้33นี่มันเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ K เปอร์เซ็นต์ D เนาะส่วน5เนี่ยเป็นตัวคำนวณ5 9เป็นตัวคำนวณส่วน modify ก็แล้วแต่เลยนะมัน แล้วแต่คุณไปปรับค่าเองนะว่าคุณอยากได้ค่าไหน นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูอย่างนี้นะฮะว่า พอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย นะครับเราจะเห็นว่า MACD เนี่ยมันใช้เบสของตัวการ การให้สัญญาณเนี่ยอยู่ที่12กับ26หลักๆคือใช้26เป็นเกณฑ์เห็นไหมฮะหลักๆคือใช้26เป็นเกณฑ์เพราะว่าใช้12ลบ26เห็นไหมฮะ นะครับอันนี้เป็นจำนวนวันนะให้นึกว่าพวกนี้ จะดูการแกว่งตัวตัวไหนเร็วตัวไหนช้าให้ดูอย่างนี้นะครับตัวนี้สมมุติแล้วกันนะพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือใช้26วันเป็นเกณฑ์แล้วกัน โอเคเนาะส่วน RSI นี้บอกแล้ว14วัน นะครับส่วน Sto นี่ใช้5กับ9เห็นไหมครับ ตัวนี้ ทีนี้คำถามครับ คำถามเนาะเดี๋ยวนักลงทุนจะต้องช่วยส่งคำถามช่วยส่งคำตอบมาด้วยทีนี้ถามว่า3ตัวนี้เนี่ยนะที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ย MACD RSI Sto เนี่ยถามว่าตัวไหนถ้ามองแบบเนี้ย วันที่ใช้เนี่ยเห็นไหมครับ26 14 5 9ตัวไหนควรจะให้สัญญาณเร็วที่สุด เรียงนะเรียงนะฮะเร็วสุดนะ จากเร็วนะฮะ เร็วไปช้าเนาะ1 2 3มานั่งทุนอันนี้วันนี้ใครเข้ามาได้ความรู้กัน นะครับ ลองเรียงดูครับว่าอันนี้อธิบายให้เข้าใจทุกอย่างละลองดูครับว่าไอ้ตัวสัญญาณหรือว่าตัวสัญญาณเนี่ยนะขึ้นขายลงซื้ออะไรก็แล้วแต่นะ overbought หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยพวกสัญญาณพวกเนี้ย นะครับตัวไหนเร็วสุดไปถึงช้าสุด เรียงมาดูนะ ตัวไหนเร็วไปช้าสุด คอมเมนต์กันมานะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ตอบคำถามเยอะเนาะให้ความรู้ตรงนี้น่าจะได้ประโยชน์มากกว่า ลองดู นะครับอันนี้ยังไม่ได้ตอบคำถามเลยนะสำหรับนักลงทุนที่ถามมาว่า sideway ใช้ตัวไหนดีนะครับ ให้ความรู้กันตรงนี้ก่อนนะพิมพ์กันมานะครับจะได้ เดี๋ยวดูคำตอบโอเคผมขออนุญาตลบไอตัว หน้าจอนี้นะ ใครจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะ มีนักลงทุนตอบมาแล้วนะ นักลงทุนที่ถามมาด้วยนะ ก็มี Sto จะเร็วสุด ถูกไหมฮะเพราะว่ากี้บอกแล้วใช้9 slow ยังใช้9เลย นะฮะ fast ใช้ประมาณ5นะฮะ Sto นะฮะ Sto RSI แล้วก็ MACD นะครับเพราะนั้นที่ตอบมาเนี่ย ต้องบอกถูกหมดเลย นะถูกหมดเลยนะเพราะว่าคุณเข้าใจ concept แล้วแหละฮะว่าตัวไหนแกว่งเร็วตัวไหนแกว่งช้า นะฮะตรงเนี้ยทีนี้นะครับเข้าสู่คำถามนะมีนักทุนถามมาบอกว่าอ้าวแล้วตัวไหนเนี่ยเหมาะมาใช้ในช่วง sideway นะครับ sideway คืออะไรครับ sideway คือเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนาะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแบบนี้สมมติในอมตะเนี่ยเนาะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเพราะนั้นถ้าเราไปรอสัญญาณที่เป็น ในส่วนของตัวช้าสุดนะอย่างคือตัว MACD เนี่ย คุณคิดว่าเราจะทันไหม อย่างเงี้ย สมมุตินะตัดลงขายถูกไหมฮะ ตัดลงตรงนี้ขาย นะครับมาตัดขึ้นตรงนี้ซื้อ มาตัดลงตรงนี้ขายนะฮะสุดท้ายเราจะได้อะไรไหมเนี่ย <laughs> ถูกไหมฮะช่วงนี้เป็นช่วง sideway เนาะ เห็นไหมสัญญาณของ MACD ดูเหลืองจะไม่ชอบนะ การแกว่งตัว sideway ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะเพราะว่า base ของตัว MACD เนี่ยมันมาจากตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนาะที่ผมบอก12ลบ26นะฮะ EMA นะครับเพราะนั้น MACD ตัวเนี้ย นะครับ มันจะเหมาะเมื่อมีเทรนด์ โอเคไหมใช้ดีมากๆเลยบวกบวกเลย เมื่อมีเทรนด์โอเคไหมครับเพราะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณจะเล่น sideway แต่คุณมาใช้ MACD ผมไม่แนะนำโอเคไหมครับนี่จะเหมาะกับมีเทรนด์ มีเทรนด์อะไรก็ครับมีเทรนด์คือขึ้น หรือไม่ก็ลง อันนี้เหมาะคุณจะเล่น long เล่น short TFEX อะไรพวกเนี้ย MACD เหมาะ ทีนี้มาต่อไปนะพอดีผมไม่ได้ใช้ตัว Sto นะฮะผมใช้เป็นตัว RSI แต่ว่าตัว RSI เนี่ยมันไม่ได้บอกสัญญาณซื้อขายเนาะ อย่างตัว Sto ผมขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึง ถ้าเรามาดูนะเราเป็นใช้ตัว slow sto นะฮะเอาแบบที่นี้เลยนะตัวอย่างเดียวกันเลยนะช่วงตรงโซนนี้ นะครับตรงนี้ได้สัญญาณซื้อตัวนี้ได้สัญญาณขาย ตัวนี้ได้สัญญาณซื้อ นะตรงนี้ได้สัญญาณขายตรงนี้ได้สัญญาณซื้อ ตรงนี้ได้สัญญาณขาย เห็นไหมว่า sideway มันควรใช้ indicator ตัวไหนฮะ ตอนนี้เราตอบได้ยัง นะครับเดี๋ยวลองพิมพ์คำตอบเข้ามาดูนะครับว่า sideway ควรใช้ indicator ตัวไหน นะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะเห็นภาพกันหมดนะครับส่วน RSI เนี่ยมันจะต้อง ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาใช้กันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบแกว่งขึ้นไป overbought oversold แล้วดูเรื่องของ divergence อะไรพวกนี้ด้วยนะมันจะไม่ได้มาใช้ตัวเดียวเพียวๆนะครับ เพราะว่าตัวเดียวของมันมันไม่ได้มีตัว signal ยกเว้นว่าคุณจะไปเซตตัวเส้น signal มันขึ้นมา อย่างเงี้ยนะ ยกเว้นคุณจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีแนวทางของตัวเองนะไปเซตตัวเส้นค่าเฉลี่ยมาตัดขึ้นตัดลงเป็นสัญญาณซื้ออะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าจริงๆคือตัว RSI เนี่ยมันมีเส้นเดียวมันไม่ได้มีเส้นอื่นเพิ่มโอเคเนาะเพราะนั้นจะบอกสัญญาณซื้อจาก RSI เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว นะครับมันจะใช้เป็นอย่างที่บอกคือ overbought oversold divergence อะไรพวกนี้ประกอบเข้ามานะครับ ก็นักลงทุนบอกว่า Sto นะเป็นใช้ในช่วง sideway นะเพราะนั้นวันนี้ผมคิดว่าได้คำตอบแล้วนะว่าช่วง sideway เนี่ยเราควรจะใช้ indicator ตัวไหน นะครับอาจจะอย่างที่บอกนะอาจจะไม่ได้ตอบคำถามมากนะแต่ว่าวันนี้ผมมั่นใจว่า น่าจะได้ความรู้กันเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอีกสัก2คำถามนะครับ EA เนี่ยต้องบอกมันขึ้นมาแล้วค่อนข้างแรงนะครับก็อาจจะมาดูแถวเส้น10วันนะประมาณ 13.30 บาทนะอาจจะดูลึกนิดนึงนะแต่ว่ามันขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ YIR แนวรับโซนนี้เลยครับประมาณแถวนี้เลย5 บาท 5 บาท 85 5 บาท 90แถวนี้แหละเนี่ยมันยืนเส้น10วัน นะตรงนี้แนวรับที่ไม่ควรหลุดเลย นะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ย6.20 บาท นะครับ CRC ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะนี่ CRC ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะ เพราะว่าหลุดทุกเส้นลงมานะเนี่ย ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับรอนิดนึงนะรอนิดนึง โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับCoffee Break นะครับนี่ก็ คิดว่านักลงทุนน่าจะชอบใจกันนะครับก็ถ้าชอบนะในเรื่องของการตอบคำถามพวกเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะก็แชร์ตัวคลิปนี้นะออกไปให้กับเพื่อนๆนักลงทุนท่านอื่นนะเพื่อได้ความรู้ในจุดนี้ด้วยนะครับโอเคสำหรับ Coffee Break ในวันนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ